สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วบ้างครับ เสียงดังฟังชัดไหมครับ ทักทายกันหน่อย ภาพเสียงชัดเจนไหมครับ เข้ามาแล้วคุยกันหน่อยเนาะ ผมจะได้รู้ว่าภาพเสียงเป็นยังไง ตอนนี้ยิงผ่านหน้าเพจม้าเฉียวดูหุ้น YouTube Channel แล้วก็ Twitter 3 ทาง Twitter ใครเห็นบ้างครับ เห็นมันมีฟังก์ชันใหม่ใน StreamYard ผมลองยิงไปทาง Twitter ไม่ทราบ มีใครชมทางนั้นอยู่บ้างไหม ก็เรื่องเดิมๆอะเนาะ ที่เราคุยกันไว้ว่า 971 978 เนี่ย มันเป็นกรอบสะสมพลังนะครับ ภาษาเทคนิคเขาเรียกมันว่ามันเป็น price accumulation เตรียมระเบิดเปลี่ยนกรอบ เปลี่ยนได้ทั้งกรอบบนและกรอบล่าง ทีนี้เวลาคุณจะดูให้ชัด คุณก็ต้องดูภาพรวมใน multiple time frame คือดู time frame อื่นประกอบด้วย ว่ามันควรจะเปลี่ยนแนวโน้มไปทางไหน ซึ่งผมก็บอกคุณแล้วว่า 971 978 อย่าไปไล่เพิ่มสถานะทางลง อย่าไปไล่ short นะครับ เดี๋ยวคุณจะถูกลากขึ้นมา เพราะว่ามันมีสัญญาณเตือนจาก TD Buy 9 บอกว่าทางลงเนี่ยในโซนนั้นเนี่ย มันลงอ่อนกำลัง ลงได้ไม่มาก จำได้ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ย ไอ้ภาคเช้าของวันเนี้ย มันข้ามมาปิดเหนือ 984 ได้อะสิ ซึ่งมันไม่ดีต่อฝั่งตลาดพัง หรือฝั่งถือ short ต้องระวังให้มากนะครับ ฝั่งถือ short ต้องระวังแล้วล่ะ พอมันข้าม 984 มา ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ มาดูภาพประกอบนะฮะ มาดูภาพประกอบว่าทำไม การข้าม 984 มาถึงไม่ดีต่อฝั่ง short มากๆนะครับ คุณจะเห็นว่า ในโซน ฝั่งที่เล่นทางขึ้นเนี่ย ขอบล่างคือ 971 ขอบล่างทางซ้ายนะครับ แล้วขอบทางขวาก็คือ 992 ทีนี้ถ้าดูเฉพาะกรอบนี้เนี่ย ตัว 984 มันจะเป็นจุดที่เรียกว่า POC หรือ Point of Control นะครับ ถ้ามันเป็นแนวต้าน มันก็เป็นแนวต้านสำคัญ ถ้ามันเป็นแนวรับ มันก็เป็นแนวรับสำคัญ ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัว S50U22 ข้ามมาปิดเหนือ 984 ได้ 984 จะทำหน้าที่เป็นแนว support นะครับ แล้วถ้ามันฟอร์มตัวได้มั่นๆ ก็แปลว่า นี่คือฐานในการดีดตัว วิ่งหา กรอบ 984 987 987 มันคือ Fibonacci 61.8% แล้วถ้ามันเบรก 987 ไปได้อีก มันก็จะกลับสู่โซน bullish 984 987 992 แล้วถ้าทะลุ 992 ไปได้ ตลาดที่พักตัวอาจจะมีแนวโน้มจบ ซึ่งเราเคยคุยกันไว้ว่าพักมาก พักน้อย พักจบขึ้นต่อ นะ แต่ถ้าจบ ในวันนี้ผมถือว่ามันเร็วมากเลยนะ เซอร์ไพรส์นะครับ ก็รอดูกันไป ปกติมันต้องเคาะล่างเคาะบนวนๆ สะสมพลังหน่อย นะ การข้าม 984 มาเมื่อเช้าเนี่ย ก็เหนือความคาดหมายเหมือนกัน เพราะผมให้โอกาสไว้ 80-20 ถูกไหม ผมให้แค่ 20% เองในการข้ามมา แต่ปรากฏว่ามันข้ามมาได้เว้ย <laughs> คือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้ในตลาดหุ้นนะครับ ทีนี้ไอ้อันที่ป๊อปค่า probability มันต่ำอะ เวลามันเกิดอะ ถ้ามันเกิดได้เนี่ย ผลมันจะเกิดแบบรุนแรงครับ นะ มันจะให้ผลที่รุนแรง เพราะฉะนั้นถ้าคุณ ถูกมวลชนชักชวนให้ไปเด้ง short เมื่อวานด้วยเหตุผลที่ว่ารัสเซียหยุดจ่ายก๊าซ ดาวโจนส์ลบ 300 กว่าจุด เงินเฟ้อยุโรป หรืออะไรก็ตามที่เขาเอามา ชักชวนคุณชี้นำคุณเนี่ย ตอนนี้คุณก็ต้องเฝ้าระวังให้จงหนัก นะครับ การปิดเหนือ 984 ได้ 984 จะทำหน้าที่เป็นฐาน support เหมือนฐานปล่อยจรวดขึ้นไปข้างบนนะ ดังนั้นใครถือ long มา ซึ่งถ้าติดตามกันอยู่ก็น่าจะเล่นทางขึ้นถูกไหม เพราะผมก็ชี้สัญญาณ TD buy 9 ให้ดูชัดเจนว่ามันเป็นสัญญาณลงอ่อนกำลัง นอกจาก คุณไม่ ได้เทรดตามสัญญาณ TD คุณอาจจะเป็นแนว follower หรือว่าแนวมวลชนอะไรอย่างนั้น ภาพมันก็ชัดอยู่นะครับ ถูกไหม ก้าวทางซ้ายสร้างสัญญาณทางขึ้นให้ ราคาจากจุดต่ำวิ่งขึ้นไปข้างบน ก้าวทางขวาก็จุดที่เกิดล่าสุด ซึ่งเราก็เตือนกันไว้ว่า อย่าไป follow short ในกรอบ 971 978 แต่นั่นแหละ มวลชนก็จะพยายามชี้นำคุณไปว่า ตลาดไม่ดี รัสเซียหยุดจ่ายก๊าซดาวโจนส์ลบ 300 จุด blah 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 นะครับ กูรูในไลน์ก็จะพยายามบอกคุณว่าเด้ง short เด้ง short ตลาดเปลี่ยนเป็นลงแล้วอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยพยายามบอกคุณว่า อยู่กับแผนที่ อยู่กับปัจจุบัน และอยู่กับสัญญาณ อย่าไปไหลตามมวลชน เพราะสุดท้ายนะ เวลามันผิดพลาด ก็มีแต่ตัวเราหรอก ที่นั่งเศร้า เพื่อนที่ชวนเรา short เมื่อวานก็จะบอกว่าเขากลับหน้าเป็น long มาตั้งนานแล้ว หรือไม่เขาก็บอกว่า เขาเล่น swing trade เขา short สั้นๆ ส่วนอีกพอร์ตหนึ่งเนี่ยเขา run trend ขา long มาตั้งนานแล้วยังไม่ได้ปิดเลยอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ พบเห็นอยู่ตลอด เมื่อวานผมก็เห็นในกลุ่มหุ้นกลุ่มไลน์ชักชวนกันให้เด้ง short ผมก็เลยพยายามเตือนคุณว่า 971 978 อย่าไปไล่เพิ่มสถานะทางลง เดี๋ยวมันจะดีดใส่เอา เพราะสัญญาณมันฟ้องชัดเจนนะครับ ลองดูนะ ไม่ว่าในเซตหรือในอะไรก็ตามเนี่ย อันนี้เป็นในเซตนะ เห็นไหม เซตก็ชัดเจนว่า ในเซต120 มิลเนี่ย เห็นภาพชัดเจน นะครับ จาก TD Sale 13 ที่เราเตือนกัน หลังจากนั้นราคาก็ลงมาพักตัวนะครับ ลงมาในแบบสมมาตร ถ้าคุณลาก Fibonacci Projection มันจะเป็นอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ก็แปลว่าเจอ support สำคัญ แถมมีสัญญาณ TD buy 9 บอกว่าแถวนี้ลงอ่อนกำลัง แล้วถ้าคุณใส่เส้น moving average สีเหลืองไปสักเส้น คุณจะพบว่าตั้งแต่เมื่อวาน มันปิดเหนือ moving average แล้ว แต่เวลาผมอ่านว่ามันขึ้นหรือลง เวลาถามให้คุณอ่านใช่ไหม คุณก็จะมีทั้งขึ้นทั้งลง ผมเลยตกลงกับคุณว่า ลองอ่านด้วยวิธีการง่ายๆสิ ให้ราคาปิดเหนือ moving average อ่านว่าขึ้น ปิดต่ำอ่านว่าลงนะ แต่หลายๆท่านก็ ถูกสอนมาหลายๆแบบ ก็ไม่ได้ผิดอะไร เทรดให้มันได้ตังค์เป็นจบถูกไหม เราไม่ต้องมาทฤษฎีจ๋า แต่ว่า เวลาเทรดจริงอธิบายไม่ได้ อ่านตลาดไม่ออก เอาให้มันใช้งานได้เป็นพอ ถูกไหมครับ ก็เดี๋ยวตลาดจะเปิดแล้วนะ คุณดูถ้ามันข้าม 984 มาก็เฝ้าระวังให้จงหนัก สำหรับคนที่ยัง short อยู่นะครับ ถูกลากแล้วถูกลากอีก เตือนกันแล้วก็เตือนกันอีกนะครับ แต่ถ้าคุณยังไม่เลิก วิ่งตามมวลชน คุณก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ผมไม่ได้มาชี้นำว่าแบบไหนดีกว่า ผมไม่ได้บอกว่า TD Sequential เป็นเครื่องมือวิเศษ แต่คุณทำแบบไหนแล้วมันได้ตังค์ ก็ลองพิจารณาดู นะ ถ้าคุณยังไม่เลิกวิ่งตามกระแสมวลชน นั่งดูในไลน์ดาวโจนส์ลบกี่จุด มีเซียนในกลุ่มไลน์มาบอกว่าให้เด้ง short เพราะว่าตลาดกำลังแย่แล้ว ตอนนี้คุณก็จะแย่อยู่ ส่วนเขาอาจจะไม่ได้แย่เหมือนคุณ เขาอาจจะเอาคุณมาจับคู่แมทสัญญาสร้างสภาพคล่องให้เขาก็เป็นได้ ใครจะไปรู้ นะครับ เพราะการข้าม 984 มา มันคือการข้าม point of control สำคัญของตลาด ตามภาพชัดเจน มันก็ลาก ลากแล้วเห็นไหม ก็ เป็นไปตามที่พูดไว้ล่วงหน้า เป๊ะๆ เพียงแค่คุณอ่านแผนที่ได้ แต่คุณไม่อ่านมัน คุณใช้เขาว่าบอก กับคุณใช้มวลชนบอก คุณใช้กระแสมวลชนเทรด คุณไม่อ่านแผนที่ ไม่อ่านสัญญาณ ไม่สนใจที่มาที่ไปว่าเครื่องมือนี้ มันมีแนวคิดยังไง สิ่งที่คุณทำก็คือคุณเทรดไปตามอารมณ์ ตามบรรยากาศ ของตลาด ตลาดก็จะลงโทษคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกว่าคุณจะรู้สึกตัวได้ว่า ทำอะไรอยู่วะเนี่ย ถูกไหม มันเป็นทุกคนแหละ กว่าผมจะรู้สึกตัวว่าผมทำอะไรอยู่วะเนี่ย ก็โดนไปเยอะ ปัจจุบันหลายๆครั้งก็ยังต้องรู้สึกตัวอยู่ว่า ทำอะไรลงไปวะเนี่ย เพราะฉะนั้นนักเทรดไร้พ่าย เครื่องมืออมตะ เครื่องมือวิเศษ พอร์ตที่ไม่แพ้มันไม่มีในโลกนะครับ ใครเอาอะไรมานำเสนออย่างนั้น ให้คุณ ถามเขาว่าช่วยอ่านตลาดให้ผมฟังสัก3วัน ถ้าคุณอ่านแล้วมันโอเค ก็เอามาใช้ดู แต่ถ้าเขาไม่อ่านให้ฟังบอกว่าเป็นความลับ เอาตังมาลงทุนกันก่อน โดยเฉพาะให้โอนไปในบัญชีส่วนตัวส่วนบุคคลเนี่ย ให้พึงระวังเถอะว่ามันหลอกคุณละนะ โดยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ คุณคิดว่าเขาจะเอาตังค์ไปทำอะไร มันถึงได้กำไร 10-20% มาจ่ายปันผลให้คุณได้ ลองนึกถึงความเป็นจริง ถ้าคุณนึกอะไรถึงความเป็นจริงเนี่ย คุณก็จะไม่โดนหลอกหรอก ถูกไหมครับ ก็รอดูไปด้วยกัน โอเคนะ ผมมีสายเข้า เดี๋ยวผมจะเปิดหน้า โฟลว์ไว้ให้ดู แล้วผมก็มาเตือนกันอีกรอบ เตือนมาตลอดละ 971 978 อย่าไล่ short นะครับ อย่าเพิ่มสถานะทางลงนะครับ เดี๋ยวจะถูกลากเอานะครับ จากกำไรอยู่ดีๆ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นขาดทุนนะครับ จริงไหม ไหนใครได้ยินเสียงผมเตือนบ้าง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณอาจจะรำคาญก็ได้ ว่าตอนนี้มันมาบ่นอะไรวะ <laughs> หลายคนอาจจะรำคาญว่า บ่นอะไรวะ พูดซ้ำไปซ้ำมา ใครๆเขาก็ว่าดาวโจนส์ลบพันลบ300จุด ตลาดมันต้องลงเดี๋ยววะ ไอ้นี่มันติดรองอยู่นี่หว่า มันถึงพยายามชี้นำว่ามันเป็นขึ้น ใช่ไหม คุณอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ แต่ตลาดมันดีอยู่อย่าง ไม่ต้องเถียงกัน มันจะเฉลยเองนะครับ ก็ฝากไว้